กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม mystyle marvel คนเดิม กับวันสบายสบายวันนี้กับข้อสังเกตที่เราได้จากอนิเมะ Shadow House ในตอนที่สองแล้วนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมอยากจะดูอนิเมะเรื่องนี้สามารถไปดูได้ในแอป Bilibili เลยครับ และที่ผมเคยแนะนำไปในคลิปที่แล้ว และเนื้อหานี้มีการสปอยเนื้อหาในอนิเมะบางส่วนนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมยังไม่ดูอนิเมะก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ โอเคครับ อย่าช้าเลยไปเริ่มกันเลยครับ ครับผมในตอนนี้แล้วก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าแท้จริงแล้วยังมีตระกูลชาโดว์คนอื่นๆอยู่ในปราสาท Shadow House นี้ด้วย แต่ละคนก็ตุ๊กตามีชีวิตประจำตัว ซึ่งจะใช้แทนการเข้าสังคมของชาโดว์แต่ละคน เราจะได้เห็นฉากที่เอมิลิโกะออกมาทำความสะอาดข้างนอก ภายนอกห้องที่ปกติเอมิลิโกะอยู่ นั้นยังมีตุ๊กตามีชีวิตคนอื่นๆอยู่ด้วย ซึ่งแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ในการทำความสะอาดเหมือนกันและจะมีทั้งเพศชายเพศหญิง โดยตุ๊กตามีชีวิตแต่ละคนจะมีหน้าที่ทำความสะอาดและความจงรักภักดีที่มีต่อชาโดว์แต่ละคนนั่นเองครับ ข้อต่อมาเราจะได้เห็นว่าตอนนั้นเอมิลิน้ำจากแจกันหกเลยเผลอเอาตุ๊กตาของท่านเคสของเราไปถูกับน้ำ ทำให้ท่านเคสของเราไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก จนกระทั่งปล่อยคราบเขม่าขนาดใหญ่เอาไว้ เป็นคราบเขม่าที่ไม่สามารถลบออกด้วยวิธีการทำความสะอาดปกติ จนกระทั่งเอมิลิโกะซ่อมตุ๊กตาของท่านเคสเสร็จเราจะได้เห็นว่าคราบเขม่านี้แท้จริงแล้วเกิดขึ้นจากอารมณ์ความโกรธจำนวนมหาศาลที่เกาะกลายเป็นคราบที่ไม่สามารถลบออกได้ง่ายๆ และวิธีการจะกำจัดคราบนี้ก็คือการให้คนในชาโดว์คนนั้นมีอารมณ์ที่เบาลงหรือก็คือหายจากอาการโกรธนั่นเองครับข้อต่อมาส่วนนี้จะเป็นตอนเดียวกับที่เอมิลิโกะเผลอทำตุ๊กตาของท่านเคสตก เอมิลิโกะเลือกที่จะเข้าไปในห้องของเธอเพื่อหาวิธีกำจัดคราบที่ติดไว้นี้ เราจะเห็นว่าในฉากนี้เราจะได้เห็นกระดานที่แปะกระดาษจำนวนมากเอาไว้ ซึ่งในแต่ละแผ่นจะบอกวิธีการ การทำความสะอาดและการปฏิบัติต่อคนในตระกูลชาโดว์แต่ละคนเอาไว้ คำถามก็คือใครเป็นคนแปะลายพวกนี้เอาไว้ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำหน้าที่ดูแลตระกูล Shadow House อยู่แล้วก็ได้ ซึ่งในนั้นอาจจะเป็นกลุ่มของผู้ใหญ่ในตระกูล Shadow House นี้ ขุนนางเด็กที่สักวันหนึ่งต้องโตเป็นผู้ใหญ่ และได้รับการปฏิบัติอย่างดีจากตุ๊กตาของพวกเขานั่นเองครับ ข้อต่อมาที่เราจะได้เห็นนั่นก็คือตอนที่เอมิลิโกะเผลอตกไปด้านนอก ท่านเคสของเราเลยออกไปเพื่อจะเช็คว่าเอมิลิโกะเป็นยังไง ในขณะที่ท่านเคสกำลังจะแตะประตูอยู่นั่นเอง เธอได้หยุดเหมือนกับกลัวบางสิ่งบางอย่างที่เปิดไปแล้วก็เจอ ความกลัวของท่านเคสที่เกิดขึ้นมานี้มันเกิดขึ้นจากอะไรกันนะ จนกระทั่งท่านเคสได้มาเจอกับเอมิลิโกะเลยรีบไปจะกลับห้องของตัวเอง แต่ว่าดันไปเจอกับตุ๊กตามีชีวิตคนอื่น ที่ชื่อว่ามีอา คนเดียวกับที่เจอตอนที่ทำความสะอาดข้างนอกด้วยกัน จะเห็นได้ว่าตุ๊กตามีชีวิต ที่ผ่านการฝึกฝนมาแล้วจะสามารถเลียนแบบกิริยาท่าทางของคนในตระกูลชาโดว์ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะตุ๊กตามีชีวิตนั้นมีหน้าที่ในการแสดงการเข้าสังคมของตระกูลชาโดว์แต่ละคนที่ไร้ใบหน้า แต่เอมิลิโกะนั้นไม่เหมือนเลย เอมิลิโกะไม่สามารถแสดงอารมณ์และท่าทางออกมาได้เลียนแบบท่านเคสของเขา อาจจะเป็นเพราะการฝึกฝนบางสิ่งบางอย่างที่ยังน้อยเกินไป หรือบทเรียนที่ต้องเรียนนั่นเองครับ มากันที่ข้อสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นตอนที่เพลง ending ของอนิเมะเรื่องนี้จบนะครับ เราจะเห็นว่าตัวละครมีอาของเราได้เดินเข้าไปที่ห้องของเธอ แต่กลับพบว่ามีแต่รอยคราบเขม่าที่ท่านเงาของเธอทิ้งไว้ในห้อง ทำให้ตัวมีอานั้นโกรธเป็นอย่างมาก และคำถามก็คือ คนในตระกูลชาโดว์เข้ามาในห้องตุ๊กตาได้ยังไงกัน นั่นอาจจะเป็นเพราะความเข้ากันที่มากเกินไป ด้วยความที่ท่านเงาและตุ๊กตานั้นสามารถเข้ากันได้เป็นอย่างมาก อิสระบางส่วนของตุ๊กตามีชีวิตเลยน้อยลงไป เริ่มถอยลงไปจากเดิม ท่านเงาจะเริ่มมองว่าสิ่งของตุ๊กตาก็เป็นของเธอเช่นกัน เป็นสาเหตุทำให้ท่านเงาของมีอาเลยเข้ามาในห้องเธอและทำคราบสกปรกต่างๆเอาไว้ แม้มีอาจะรู้สึกโกรธแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะนั่นเป็นท่านเงาของเธอ ท่านเงาที่เธอจะต้องปฏิบัติ และให้ความสำคัญอย่างยิ่ง นั่นเองครับครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ไว้ในช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับตัวผมเนาะ แล้วถ้าหากท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคอนเทนต์อื่นๆหรือทำอนิเมะเรื่องอะไรก็บอกมาได้เลยในคอมเมนต์นะครับ และคลิปในวันนี้จบแล้ว สวัสดีครับ